สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆท่านครับผมก็ วันนี้นะ มันที่มาจับตัวเนี้ยมันเป็นเพราะราคาล้วนๆนะและแล้วก็แรงจูงใจของอาบังเลยครับ ผมคิดว่าอาบังนัดนี้มันเอานะครับ แล้วก็แรงจูงใจด้วยก็เป็นฟุตบอลโลกนะ รอบคัดเลือกโซนเอเชียครับผม สหรัฐเอมิเรตส์เล่นในบ้านนะผมเจอมาเลเซียนะครับ ก็คู่นี้เนี่ย เอมิเรตส์เนี่ยมันอยู่อยู่อันดับสี่นะ ในตารางนะ อยู่อันดับสี่นะ มันก็เก็บใช้ได้สองแพ้สองยิงแปดเสียสี่ได้อยู่หกคะแนน ส่วนไทยเนี่ยไทยมีแปดนะมาเลเซียมีเก้านะ และเวียดนามมีสิบเอ็ดนะ สหรัฐเอมิเรตส์เนี่ยมันจำเป็นต้องเอานะ และมาเลเซียจำเป็นต้องเอาเหมือนกัน คือใส่กันใส่กันมันแน่นอนอ่ะก็เอมิเรตส์เล่นในบ้านอ่ะ มันแทบที่จะไม่มีทางเลือกเลยนะ นี่คือแรงจูงใจของมันเลย มันแทบที่จะไม่มีทางเลือกเลย ส่วนเมส่วนมาเลเซียเอง ถามว่า มันมีแรงจูงใจไหม มันก็มีเหมือนกันนะ มาเลเซียมันก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับ ก็วันนี้นะ ราคาออกมาเป็นเอมิเรตส์นะครับ ต่อลูกครึ่งเลยนะ นี่ผมดูในเบ็ดสามหกห้านะราคาตั้งต้นลูกครึ่งเลยนะ จ่าย หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้มาเลเซีย ศูนย์จุดแปดสาม นี่คือราคาแฮนดิแคปของมันนะครับ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ย จาก สองจุดเจ็ดห้า เนี่ย มาเลอ่าสูงต่ำเนี่ย เอมิเรตส์เปิดมา สองจุดเจ็ดห้า จ่ายสูง น้ำล้นจ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดสาม นะ ของเอมิเรตส์เนี่ย ส่วนราคาพูลตั้งต้นของแบตสามหกห้า เนี่ย ราคาเปิดเนี่ยให้เอมิเรตส์ชนะ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะ ให้พูเสมอ หกจุดห้าศูนย์ และให้พูหลังบ้านมาเลเซียชนะ แปดจุดศูนย์ ส่วนราคาปัจจุบันของมันเนี่ย ก็ยังนิ่งอยู่ที่ลูกครึ่งนะ แต่เริ่มลดน้ำและจ่าย ศูนย์จุดแปดแปด จ่ายรอง ศูนย์จุดเก้าแปด ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ย ของแบตสามหกห้าเนี่ยขยับเป็นสามลูกแล้วนะตอนนี้ ขยับเป็นสามลูกจ่ายสูง ศูนย์จุดแปดห้า จ่ายรองน้ำล้นเลยนะครับ ส่วนราคาพูเนี่ยจาก หนึ่งจุดสองศูนย์ ของเอมิเรตส์เนี่ยก็ปรับขึ้นไปเหลือ หนึ่งจุดสองเก้า แล้วก็พูเสมอเนี่ย หกจุดห้าศูนย์ ก็ขยับลงมา ห้าจุดสองห้า และให้พูชนะของมาเลเซีย เก้าจุดห้าศูนย์ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบราคาพูแรกเนี่ยกับราคาพูปัจจุบันเนี่ย ซึ่งผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับเอมิเรตส์นะนัดเนี่ยไม่ใช่งานง่ายเลยนะผมบอกไว้เลย ถ้าเราดูจากราคาพูตั้งต้นกับราคาพูปัจจุบันนะไม่ง่ายเลยนะสำหรับนัดนี้เพราะว่ามาเลเซียมันจำเป็นก็ต้องเอาเหมือนกันนะ ส่วนเอมิเรตส์อ่ะมันก็จำเป็นต้องเอาเหมือนกันแต่ด้วยเอมิเรตส์ฐานะเล่นในบ้านแบกราคาถึงลูกครึ่ง ซึ่งมันเป็นราคาที่ถามว่าแพงไหมก็สำหรับผมนะสำหรับทีมชาติถือว่าแพงนะ ถือว่าแพงเลยและมันจำเป็นต้องเอาด้วย ส่วนราคาเนี่ยมันเนี่ยพูดถึงเนี่ยมันก็ยังไงอะถือว่ามัน มันแบกราคาตรงนี้ถือว่ากดดันพอสมควรเหมือนกันนะ ส่วนไอเอมิเรตเนี่ยอยู่อันดับสี่นะ หกแต้ม วันนี้ไทยก็เตะด้วยไทยก็อันดับสามมาเลเซียก็อันดับเก้าเวียดนามอันดับสิบเอ็ดครับวันนี้แล้วก็เอมิเรตเนี่ยเวลาเจอมาเลเซียเนี่ยสถิติที่พบกันตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า เนี่ย เอมิเรตทำได้ดีกว่านะ เอมิเรตทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยแต่ว่าด้วย rate ราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งเนี่ยที่เจอกันนัดล่าสุดปี สองพันสิบเก้า เนี่ย เอมิเรตไปเยือนมาเลเซียเนี่ยชนะ สองหนึ่ง ยิงไม่ขาดนะยิงไม่ขาดแต่สถิติที่เจอกันนะเอมิเรตฟาดเรียบเลยนะเอมิเรตฟาดเรียบเลยส่วนมาเลเซียเนี่ย มาเลเซียเนี่ยเวลาเจอแฮนดิแคปลูกครึ่งเนี่ยที่ผมไล่ดูนะเวลาเจอแฮนดิแคปลูกครึ่งส่วนมากจะไม่รอดนะ แล้วเวลามาเลเซียเนี่ยออกไปเยือนนะสถิติเวลาเจอลูกครึ่งเนี่ยถือว่าไม่ถือว่า ทำไม่ค่อยได้ดีนะทำไม่ค่อยได้ดีแต่เอมิเรตเวลาฐานะเล่นในบ้านเนี่ยเวลาแบกราคาลูกครึ่งนะมีประตูให้เราเห็นอย่างน้อยสองประตูนะผมจะบอกเลย ส่วนมาเลเซียน่ะสถิติเวลามันออกไปเยือนใครเนี่ยมันมีมันออกไปเยือนใครมันไม่ค่อยดีนะมาเลเซียนะผมบอกเลยสถิติเวลาออกไปเยือนนะโดนโดนตลอดเลยนะ ส่วนราคาวันนี้เนี่ย ที่เปิดมาสกอร์สูงแรกเนี่ยจากหนึ่งลูกนะจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลยตอนนี้ไหลเป็นลูกควบลูกครึ่งแล้วจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าหก จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับนี่คือราคาสกอร์สูงแรกนะครับส่วนแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ย จากเรทครึ่งควบลูกเอ้ยไม่ใช่จากเรทครึ่งลูกก่อนแล้วก็ไหลเป็นครึ่งควบลูกแล้วก็ไหลเป็นครึ่งลูกอีกแล้วก็ไหลเป็นครึ่งควบลูกอีกสลับสลับจนตอนนี้มานิ่งอยู่ที่ครึ่งลูกนะตอนนี้มานิ่งอยู่ที่ครึ่งลูกจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ให้ลอง หนึ่งจุดศูนย์ห้า นี่คือแฮนดิแคปครึ่งแรกที่เอมิเรตแบกราคานี้ไว้ สาเหตุที่มันต่อครึ่งควบลูกครึ่งแรกเนี่ยช่วงเวลาหกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยแล้วจ่ายน้ำล้นเนี่ยแล้วอยู่ๆมาตัดเหลือครึ่งลูกเนี่ยจนปัจจุบันจ่าย ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะ ซึ่งเจ้าเองก็คิดว่าอาจจะมีสองประตูในครึ่งแรกให้เราเห็นเลยนะผมบอกให้ อาจจะมีสองประตูครึ่งแรกให้เราเห็นด้วยซ้ำนะคู่นี้นะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แล้วอ่ะ แต่ถ้าผมมองอีกมุมนึงนะถ้าผมมองอีกมุมนึงคือคู่นี้เนี่ย ในทฤษฎีจริงๆอ่ะผมมองว่าไม่ง่ายสำหรับเอมิเรตนะเพราะมาเลเซียก็มีดีเหมือนกันนะถ้ามาเลเซียสวนแม่นๆเอาเรื่องนะแต่ด้วยว่าสถิติหลายๆอย่างอ่ะเวลามาเลเซียออกไปเยือนไปเล่นนอกบ้านอ่ะสถิติมันไม่ค่อยดีแล้วเอมิเรตเวลาเล่นในบ้านแล้วแบกราคาลูกครึ่งเนี่ยแฮนดิแคปตัวเนี้ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่าชัดเจนนะส่วนแรงจูงใจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เจ้าบ้านหมด อยู่ที่ว่ามันทำได้หรือไม่ได้แต่ผมคิดว่าด้วยแบกราคาแบบนี้ เอมิเรตจำเป็นต้องชนะสถานเดียวนะผมบอกเลยมันจำเป็นต้องชนะสถานเดียว เพื่อดีดคะแนนขึ้นไปมันเก้าแต้มนะ ก็วันนี้นะครับ ไปฟุตบอลอาบังเลย ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ไปสกอร์สูงแรกสาไปสกอร์สูงแรกสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะผมเจอมาเลเซียเตะเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้าถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับผมรับรองกลุ่มนี้ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน ส่วนปิดท้ายด้วย ซึ่งผมมองว่าด้วยเรทราคาของสูงต่ำขยับแบบนี้เนี่ย ซึ่งผมมองว่ามีประตูให้เราเห็นนะ จาก สองจุดเจ็ดห้า แล้วไหลไปสามลูกแล้วจ่าย ศูนย์จุดแปดห้า ยังกับ ถ้าเปรียบเสมือนเนี่ยเหมือนน้ำแห้งเลยนะ ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ยถือว่ายังแบบยังแบบ กินกินค่าน้ำเราไปเยอะพอสมควรเลยนะ ก็โอเคนะ วันนี้ไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ